มาก ก็เลยเกมต่างๆเนี่ยโอกาสต่างๆเลยสำคัญเหลือเกินแล้วก็นำเร็วด้วยครับ10 นาทีเท่านั้นเองครับแฮร์ริสันคาโดโซครับตามประตูขึ้นนำตั้งแต่10 นาทีแรกของเกมนี่ก็ยิงไม่พักเลยนะครับ ยิง4เกมติดต่อกันแล้วนะครับแฮร์ริสันคาโดโซ โอ้โหฝนตกหนักมากแต่ว่าประตูแรกมาโอ้โห cut back มาสวยมากครับแล้วยิงหักมุม เสียบ เสาเข้าไปแบบที่เฉลิมพัฒน์หมดสิทธิ์เลยครับ
อื้อหือ
ฝนเบาลงหน่อยแต่ว่า
น้ำไม่เบาเลยค่ะ
น้ำนี่ยังขังอยู่นะครับเตะไม่ออกอีกอ้าวบอลเข้าทาง ยกมาตรงนี้ได้ยิงโอ้โหติดเซฟครับ จังหวะยิงเนี่ยเป็น ทั้งไฮซันคาโดโซแล้วก็มีตัวเติมขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นการดันในโอ้มีธงล้ำหน้าครับ คือการดันในเหมือนกับมีตำแหน่งเป็นคาโดโซที่ล้ำหน้าอยู่ด้วยครับจังหวะของทางอุดรลุยต้องลุยทั้งน้ำทั้งคนครับแล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษ บอลมันยังไม่ขาดเข้าดึงโอ้ยในกรอบเขตโทษล้มไปตรงนี้ผู้ตัดสิน เป่าจุดโทษเลยครับ คาซุกิมุราคามิครับไปทำฟาวล์ ผู้ตัดสินวิชาญกลิ่นถาวรครับนี่ครับเคลียร์มาแล้ว ประกิตครับเป็นประกิตดึงแล้วโอ้โหเข้าทางประกิตเลยครับ แหมลูกนี้ต้องเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วครับประกิตพองัดมาปุ๊บคาซุกินี่เข้ามาก็เป็นจุดโทษครับแล้วก็ขอยิงเอง กัปตันทีมประกิตดีพร้อมยิงลูกนี้โอ้โหเด็ดขาดยิงครับเท้าซ้ายของเขา กิติพันธ์แสนสุขพุ่งไปถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าไปไม่ถึง1-1ครับโอ้โหยิงดีมากนี่เป็นประตูแรกของประกิตนะครับ กัปตันทีมวัย33 ปีปีแล้วยิงไปถึง6ประตูนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเขา 1-1 แล้วก็กลับมาลุยกันต่อแล้วครับจังหวะยิงด้วยซ้ายของไฮเซนคาโดโซไม่ได้ พอร่างกายดีขึ้นมานี่ก็กลายเป็นตัวหลักของชัยนาทได้สบายนะครับจากฟรีคิกครับโอ้นี่แอบยิงเลยครับ ข้ามคานออกไปครับ คาโดโซ ก็สามประสานของ ระยองปีแล้วนี่ก็กระจัดกระจายนะครับ ไปอยู่กันคนละทิศคนละทางสำหรับทั้งคาโดโซเรียวมาซูมุระรวมไปถึงชูลาป้าที่กลับมาที่หนองบัวด้วย ครึ่งแรก 1-1 นะครับ ครึ่งหลังครับเกมของชัยนาทลุยต่อจังหวะลุยมาจังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วยิงมาติดเซฟแล้วจังหวะซ้ำเข้าประตูไปเลยครับ2 นาทีเท่านั้นเองครับในครึ่งเวลาหลังครับแฮร์ริสันคาโดโซบวกประตูที่6ของเขาครับในการลงเล่นแค่4เกมนะครับให้กับ ชัยนาทฤดูกาลนี้โอ้แต่ต้องชมจังหวะลุยมาของราฟาเอลโคเอลโยแหละครับ ลุยมาแล้วยิงไปติดเซฟแล้วแฮร์ริสันคาโดโซนี่ ไวมากครับพุ่งโฉบได้ถึงก่อนเกมรับของอุดรอย่างบุญทวี ครับนำ 2-1 ปีนี้ในบ้านยังไม่แพ้นะครับชนะ2เสมอ1สำหรับชัยนาทส่วนอุดรเกมเยือนปีนี้เนี่ย ยังไม่ชนะครับเสมอ1แพ้1แต่ก็ยังลุยครับครึ่งหลังสภาพสนามดีขึ้นมาหน่อยจังหวะยิงด้วยซ้ายของพีรพงษ์ข้ามคานออกไป ก็ กลับมาชนะรวดเนี่ยในการพักหลังพักเบรกนี่คือเล่นในบ้านทั้ง2เกมนะครับ จังหวะโหม่งตรงนี้ศรีนาถ ไม่ได้ โอ้งานหนักเลยครับของโค้ชเจษฎาและลูกทีมเจอกับชัยนาทที่เหนียวแน่นอยู่แล้วด้วยครับในการเล่นที่เขาพลองแถมสกอร์ตามหลัง ศรีนาถ ยังทำประตูไม่ได้นะครับปีนี้ ก็เพื่อที่จะเก็บแต้ม3แต้มไม่ได้ครับชัยนาทต้องเอาให้อยู่เพื่อ3คะแนนแต่ว่าจังหวะลุยมาในช่วงท้ายของทางโอ้โหอุดรได้จนได้ครับนาที89โอ้โห จังหวะลุยมาของพีรพงศ์นะครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะสุดท้ายมันเป็นอย่างไร อยู่ในกรอบมันเยอะมากครับดูจังหวะตัดเข้ามาของพีรพงศ์แล้วเปิดเข้ามาโอ้โหปริญญาอุตภเปาครับ ไปลื่นเสียจังหวะนะครับตัววรินทร์เองแล้วปาดเข้ามาเนี่ยพยายามจะสกัดแล้วครับมันผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองนาทีสุดท้ายครับกลายเป็นว่าเกมจบด้วยการเสมอ 2-2 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนชัยนาทกับอุดรหลังจากพักเบรกก็ยังไม่แพ้ด้วยกันทั้งคู่นะครับชัยนาทไม่แพ้ใคร5เกมติด อยู่อันดับ5ตามหลังจากฝูง3คะแนนส่วนอุดรครับก็ในยุคของโค้ชเจษฎาจิตสวัสดิ์ยังไม่แพ้ครับชนะ2เสมอ1แต่ว่านอกบ้านก็ยังไม่ชนะ